ฉ่ำกันทั่วเมืองโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนำขบวนสาดน้ำสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอย่างยิ่งใหญ่ครับ ที่ถนนข้าวหอมมะลินะครับหน้าบึงพลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายพิชัยยาตุระซองรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนนักท่องเที่ยวและประชาชนนะครับร่วมแห่ขบวนสงกรานต์ไปรอบเมืองร้อยเอ็ดซึ่งบรรยากาศนะครับเป็นไปอย่างคึกคักและสนุกสนานเพื่อเป็นการสืบสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับให้เป็นเทศกาลแห่งความสุขและปลอดภัยด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนเลยนะครับที่จะทำให้เทศกาลสงกรานต์ในปีนี้เป็นวันที่มีความสำคัญนำไปสู่ความสุขที่ไร้แอลกอฮอล์นะครับทางนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้มีการจัดพื้นที่สำหรับเล่นน้ำจำนวนสองจุดนะครับได้แก่ที่ถนนข้าวหอมมะลิบริเวณหน้าหอโหวดร้อยเอ็ดนะครับกับโซนเล่นน้ำสงกรานต์สุดชุ่มฉ่ำและจุดสรงน้ำพระพุทธรูปนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตขณะเดียวกันนะครับยังมีที่หน้าลานสรรพสินค้าร้อยเอ็ดพลาซ่านะครับและงานเทศกาลดนตรีร้อยเอ็ด Music Festival สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งมีกิจกรรมความบันเทิงครบเครื่องทั้งเวทีดนตรีศิลปินที่แสดงอย่างสุดมันนะครับสร้างความสุขให้กับผู้เข้าร่วมงานทุกๆคนครับ
ร้อยเอ็ดนี่คือส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวสู่ความสุขไร้แอลกอฮอล์นี่คือมาหลากหลายประเพณีในแต่ละช่วงเทศกาลมากๆคือท่านผู้ว่าเคยบอกแล้วว่างานใหญ่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่จัดบริเวณโซนโซนนิ่งที่เป็นพื้นที่แบบนี้คือจะต้องปลอดแอลกอฮอล์นะคะเพราะว่าให้ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและที่สำคัญนี่แหละค่ะร่วมสืบสานประเพณีคุณผู้ชมสามารถไปเที่ยวได้นะคะใครที่อยู่ใกล้พื้นที่ร้อยเอ็ดก็ไปได้ค่ะ
ครับ อืม ครับ เที่ยวร้อยเอ็ดครบจบในที่เดียวเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะสาวร้อยเอ็ดเขาบอกว่าสวยด้วยนะน้องเก่งต้องต้องไปนะ
อิ่มบุญ โอ้ย โอ้ยต้องไปแล้ว <laughs> ต้องไปเยือนจังหวัดร้อยเอ็ด
ต้องไปค่ะ ค่ะ